สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะคลิปนี้นะคะเป็นอีกตอนหนึ่งในพระคัมภีร์ที่อาจารย์ด้านศาสนศาสตร์ชาวนอร์เวย์ท่านหยิบยกขึ้นมาพูดถึง เป็นตอนที่ดิฉันไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน และรู้สึกขอบคุณท่านมากนะคะที่หยิบยกมาพูด เป็นตอนที่อิสราเอลถูกทำลาย คนอิสราเอลถูกจับไปเป็นทาสไปเป็นเชลยที่บาบิโลน ท่านบอกว่าในเหตุการณ์ตอนนี้ถ้าจะพูดถึงความจริงในพระคัมภีร์เราจะเห็นว่าความจริงในพระคัมภีร์นั้นไม่ได้มีแค่ระดับเดียวค่ะ ในเหตุการณ์ตอนนี้จะมีการพูดถึงกษัตริย์และการปกครองของกษัตริย์แต่ละพระองค์ ในเหตุการณ์นี้มีคนสองกลุ่มที่พยายามเขียนประวัติศาสตร์อิสราเอลในช่วงนั้น กลุ่มหนึ่งเป็นการเขียนประวัติศาสตร์ทั่วไป ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งเขียนเพื่อตอบโจทย์ โจทย์หรือปัญหาของพวกเขาในตอนนั้นคือ ในหนังสือเล่มแรกของพระคัมภีร์ปฐมกาล พระเจ้าได้สัญญากับชนชาติอิสราเอลว่า พระเจ้าจะนำพวกเขาไปยังดินแดนที่อุดมไปด้วยน้ำนมและน้ำผึ้ง ซึ่งหมายถึงแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ และพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของพวกเขา คำถามก็คือ แล้วอะไรทำให้คนอิสราเอลถึงต้องไปเป็นทาส ไปเป็นเชลยในบาบิโลน ทั้งๆที่ชาวอิสราเอลก็ไม่ได้บกพร่องในเรื่องเครื่องบูชาที่ต้องถวายพระเจ้าเลย ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับพวกเขา และเมื่อได้ทำการค้นคว้าหาข้อมูลก็ปรากฏว่าไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องบูชาที่ถวายพระเจ้านะคะ ไม่ใช่ว่าพอพระเจ้าได้กลิ่นเครื่องบูชาแล้วทุกอย่างจบ มนุษย์เราคงไม่สามารถจะตบตาหรือติดสินบนพระเจ้าด้วยเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่ทำให้ชาวอิสราเอลถูกลงโทษในตอนนั้น เป็นเรื่องของการทำความผิดมากมายของคนอิสราเอล ซึ่งคนที่ทำผิดในเวลานั้นมีทั้งกษัตริย์และประชาชนคนธรรมดา เช่น มีการกดขี่ข่มเหงผู้หญิงที่สามีเสียชีวิต ดูถูกคนยากจน เอาเปรียบคนที่ด้อยกว่า มีคอร์รัปชันมากมาย พระเจ้าจึงลงโทษพวกเขา พระคัมภีร์ในตอนนี้ แง่หนึ่งคือประวัติศาสตร์อิสราเอล แต่ในอีกแง่หนึ่งเป็นความสัมพันธ์ของพระเจ้ากับชนชาติอิสราเอล ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นประชากรของพระเจ้า ศาสตราจารย์ท่านนี้บอกว่าก่อนที่จะมีการลงโทษกันหนักขนาดนี้ พระเจ้าก็ได้เปิดโอกาสให้พวกเขากลับใจเสียใหม่ ซึ่งในตอนนั้นก็จะมีกลุ่มบุคคลที่เรียกว่าผู้เผยพระวจนะ คนกลุ่มนี้คือคนที่เฝ้าดูสังคม และมองเห็นการใช้ชีวิตของผู้คนในตอนนั้น แล้วเห็นว่าไปกันใหญ่แล้ว เริ่มจะวิกฤตแล้ว ผู้คนเอาแต่ได้ คิดแต่จะเอาเปรียบผู้อื่น มนุษยธรรมในจิตใจเริ่มไม่มีกันแล้ว คงจะได้เวลาแล้วมั่ง ที่จะเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนการดำเนินชีวิตเสียใหม่ ก่อนที่จะสายเกินไป อาจารย์ชาวนอร์เวย์ท่านนี้ท่านได้ยกตัวอย่างผู้เผยพระวจนะอาโมส อาโมสเป็นชื่อนะคะ เป็นผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์สังคม และวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างแรง แต่ผลลัพธ์ที่ได้เหมือนไม่มีใครฟัง ในที่สุดพระเจ้าก็ลงโทษพวกเขาอย่างที่กล่าวมา คลิปนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ และภาษาอังกฤษที่นำมาฝากกันวันนี้มาจากพระธรรมสุภาษิตบทที่สี่ข้อหก อย่าทอดทิ้งปัญญา แล้วเธอจะรักษาเจ้าไว้ จงรักเธอ แล้วเธอจะคุ้มครองเจ้า Do not forsake wisdom and she will protect you. Love her and she will watch over you. ข้อนี้ภาษาอังกฤษภาษาไทยสามารถเทียบหาคำได้เลยนะคะว่าคำไหนคือคำไหน แล้วอย่าลืมไปเช็คคำอ่านสำเนียงกับ Google อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ